จ้ะ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ อยากชมพี่กุ้งร้านยำยามเย็นวันนี้จัดให้ครับพี่กุ้งก็เพิ่งจะขายนะครับ นี่ฮะลูกค้าที่มาประเดิมให้ นี่สั่งยำอะไรไปบ้างครับ
อันนี้ครบแล้วจ้ะอันนี้ยำปูม้ากุ้งสดกับยำมาม่ารวมมิตร
อ๋อ
160นะคะ
วันนี้พิเศษครับคิดไป200เลย
หายากมากเลย อะไรอ่ะ ขาประจำแต่ไม่เคยมานาน แป๊บนะคะเฮีย
สำหรับ FC ที่เข้ามาชมใหม่ร้านพี่กุ้งเนี่ยจะเป็นยำแบบ โบราณยำแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็พี่กุ้งล้างมือตลอดนะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง มาม่าเรื่องถุงมือนะครับ
หนูสะดวกล้างมือแล้วพี่
กุ้งผ้าแยกกันสองที่ แล้วก็มี
ไปนรมสอง
หอยนางรมสองแล้วก็
ขาไก่หนึ่ง
ปูม้าหนึ่ง
คุณลุงก็เป็นลูกค้าประจำเหรอพี่กุ้ง
จ้ะ
แล้วก็ขาไก่ไปที่
สั่งจัดเต็มเลยวันนี้ <laughs>
ขาประจำจ้ะขายไปขายตรงโน้นก็ตามกันไป
อ๋อ พิกัดก็จะอยู่ สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับช่วงยูเทิร์น ถ้ามาจากหน้าศาลเนี่ยยูเทิร์นแรกเลย นี่นะครับ ยำหอยนางรม ที่นี่ก็จะเป็นสูตรใส่น้ำพริกเผาเนาะ ดูนะครับหอยนางรมตัวเบ้อเร่อ
โบราณพี่
ยำก็โบราณคนทำก็โบราณโบราณนะ
คนทำใกล้เกษียณแล้ว
มีนอยครับมีนอยจะหนีกลับบ้านแล้วนะ
ใช่ไม่ได้น้อยหรอกพี่มันแบบ
คือมันนานเกินเนาะ
นานเกินแล้วก็หนูกลับไม่ได้ไงแบบมัน อะไรนะเขาเอาตัวไป เอาตัวไปกักไกลอ่ะก็เลยไม่ได้กลับถ้ากลับไวคงไม่ได้ลงมาแล้วล่ะ
อ๋อ ถ้าไปก็โดนแน่
ใช่
<laughs>
ก็เลยอยู่ไปก่อนมัน2 เดือนไงอยู่ไปตั้ง2 เดือนอ่ะ อันนี้ยำหอยนางรม
ก็เป็นกำลังใจให้กับ พ่อค้าแม่ขายทุกคนนะครับ ตอนนี้ แอดก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ รับรอง ตามสโลแกนเลยเดินสายถ่ายคลิปแน่นอน แต่ช่วงนี้เราก็ต้อง save ตัวเอง แล้วก็ save ส่วนรวมเนาะ เราจะ ไม่สร้างภาระให้กับ ทุกคนนะครับ ก็เลยต้อง หลบอยู่กับบ้านแบบเงียบๆสักพักก่อน นี่ครับ คือ ลูกค้าของร้านเนี่ยเหนียวแน่นมากเลยนะครับ
หยุดไป2 เดือนก็ยังอยู่พี่เขามีเบอร์โทรไง
ครับ ไปกดติดตามไลน์ไว้ได้นะครับ ในคลิปเก่าๆเนี่ยจะมีเบอร์โทรของพี่กุ้ง สามารถ add ไลน์เลยเขาสั่งมาก่อนได้ โทรไลน์มาสั่งได้นะครับ หรือว่า พี่กุ้งจะใช้สโลแกนช้าแต่ชัวร์นะครับ
ตามนิสัยหนูอะพี่หนูเป็นคนช้า
เป็นคนละเอียดเนาะ
เป็นคนช้า
อดีตพนักงานบัญชีไทยเบฟนะครับ
หนูเป็นคนช้า
องค์กรระดับบิ๊กบึ้ม
ถ้าคนแบบใจร้อนก็มาร้านหนูไม่ได้นะ เดี๋ยวจะแบบว่าหงุดหงิดไง
แม่ค้าก็อยากจะ ทำให้ทานแบบ
บางทีลูกค้ามาเนาะ
สุดฝีมือเนาะ
5 ถ้วย6 ถ้วยอะไรเงี้ยมันซาเล้งเนาะมันแคบเนาะ
ครับ
มันทำได้แค่นี้แหละพี่ หนูมีความสามารถได้หมุนได้เท่านี้แหละพี่
อันนี้คือ
อันนี้ยำผักกระเฉดจ้ะ
ยำผักกระเฉดนะดูกุ้งนะครับ กุ้ง เด้งๆนี้ต้องมาร้านนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะ เอาแค่นี้อ่ะ
อ๋อนี่เป็นของลูกค้าที่สั่งนู่นก็มาชมวิวชายทะเลนะครับ ถ้าแอด พูดมากก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากชมยำแบบเงียบๆ เมื่อวานนี้วันพุธพี่กุ้งจะหยุดนะครับ ช่วงนี้จะขายทุกวันแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้พายุเข้าบางทีมันก็ไม่แน่แล้วพี่เนาะ
ยกเว้นวันพุธ ครับ ก็ต้องดูฟ้าฝนด้วยเนาะ เพราะว่า
บางทีเตรียมของแล้วพายุฝนตกตรงนี้ฝนตกก็ลำบาก
อุปสรรคมันมากมายนะครับ เพราะเราไม่มีร้านที่ตั้งประจำนะครับ ก็เป็น
ลูกค้าประจำเขาจะโทรถามก่อนถ้าคนมาไกลๆ
แม่ค้าตัวเล็กๆที่ขับซาเล้งปุเล้งปุเล้งเวลาลมมันมาแรงๆลมมันจะพารถบินนะครับ <laughs> โดนมาแล้วนะ ปีก่อนนู้นนะฮะ
หนูไปตลาดแรกๆนะไม่มีใครกล้าใกล้หนูเลยอ่ะกลัว
ลมแรงมาก
กลัวนิดเดียว ขับรถคันเบลอเลยก็ ทุกวันนี้เขาชินละ
คือถ้าลมพายุลูกแรงๆมาเนี่ยหอบทั้งรถทั้งคนขึ้นไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นยำเล็บมือนางนะครับ เท่าไหร่ครับยำเล็บมือนาง
50 บาทจ้ะ
50 บาทนะครับ
นี่ของก็แพงมากเลยเนาะ ของขึ้นราคาทุกอย่างเลย แม่ค้าก็เริ่มถอดใจ เริ่มท้อ
เห็นเป็นยำซาเล้งอย่างนี้ลูกค้านี่แต่ละรายนี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็น ระดับ
วันก่อนเจ๊โทรมาขายหรือยังเจ๊ถาม
เจ๊กรุงเทพใช่ไหม
ใช่พี่วันเอายาให้หน่อย
เอาทั้งถุงเลยไหม
เขาบอกว่าขายหรือยังหนู วันก่อนโทรมาหนูไม่ได้ขายไงผิดหวัง
อ๋อ เจ๊ก็จะมี
แล้วก็ปูม้า
กิจการที่กรุงเทพเป็นขายเครื่องสำอางนะครับแล้วก็
ผ้ากุ้งหนึ่งใช่ไหมเฮียผ้ากุ้งหนึ่งเหรอ
จะมีบ้านให้เช่าอยู่แถวนี้ ซึ่งเจ๊แกรวยมากแต่เจ๊แกติดดินมากนะครับ เป็นคนรวยที่ไม่ถือตัวนะ FC ที่ ห่างหายไปนานก็มาได้แล้วนะครับ พร้อมให้บริการแล้ว ดูกุ้งครับ
ช่วงนี้พายุมันเข้าเนาะพี่มันก็แบบลำบากหน่อย
ก็ ดู
ฝนมาอีกแล้วน่ะ
แอป ฟ้าฝนไว้หน่อยเนาะ ถ้าให้ดีไลน์มาถามแม่ค้านะครับเพราะแม่ค้าจะแม่น
วันก่อนวันอังคารนะฝนตกจากขับรถออกมานะ แล้วก็มาได้ขาย วันนั้นขายวันอังคารขายยำปูม้าดีมาก
แล้วก็ปูม้าที่รับประกันความสดนะครับ แล้วก็เป็นปูท้องที่ครับ เป็นปูพื้นถิ่น ซึ่งพี่กุ้งบอกว่ามันจะหวานกว่า แหล่งอื่นเนาะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของ
อาหารมั้งพี่มันอยู่ที่อาหาร
โซนนี้เนาะ ครับ เป็นเกี่ยวกับน้ำด้วยเนาะอาหารด้วย
เวลาเปิดกระดองมามันจะหอมมากเลยนะมันจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะคือบ้านเราอ่ะ
ครับ
แต่ต้องเป็นปูเรืออวนด้วยนะ
คือแม่ค้าก็ต้องเลือกเนาะ
เลือกพี่เหนื่อยนะซื้อของอ่ะแบบว่ามันต้องไปดูของเองไง ดูของเองทุกอย่าง
อันนี้คือ
อันนี้ผ้ากุ้งจ้ะ
นี่นะครับเป็นเมนู signature
ยำตะไคร้กุ้งสด
ที่อื่นก็อาจจะเรียกยำตะไคร้กุ้งสดแต่พี่กุ้งจะเรียกเป็นผ้ากุ้งนะครับ
ลูกค้าบางคนก็เรียกผ้าบางคนเขาก็เรียกยำตะไคร้กุ้งสด
ครับ ซึ่งเป็นเมนูที่บอกได้เลยว่าควรมาโดน
กุ้งตัวใหญ่นะ
กุ้งกรอบๆเด้งๆนะครับลวกแบบสะดุ้งสะดุ้ง
เฮียกินประจำเนี่ย เฮียเขามีร้านขายก๋วยจั๊บอยู่ในวัดเนินนะขายดีมากนะพี่
อ๋อ
ในวัดเนินนะขายดีมากเลย เป็นเจ้าของ
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย ก๋วยจั๊บร่มโพ
อยู่ตรงร่มโพหลังวัดเนินเลยนะขายดีมาก
เดี๋ยววันไหนจะไป เนี่ยขายกี่โมง
7:30ถึงบ่าย 1 โมง
7:30ถึงบ่าย 2ขายทุกวันไหม
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
คนเยอะนะพี่ขายดีของเฮียเขาอะ ขายไม่แพงเลย
อ๋อก๋วยจั๊บร้านที่ขายดิบขายดีใต้ร่มโพอ๋อนึกออกแล้วเฮีย
<laughs> ส่วนมากทุกคนก็จะมารู้มาเห็นเฮียแล้ว
ผมจะมาชิมตั้งนานแล้วผม ยังไม่มีโอกาสได้มาสักทีเลย
วันนั้นหนูไปก่อนเวลาหนูก็ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
เริ่มขาย7:30แล้วไง
เฮียมีพวกหมูกรอบหมูกรอบอ๋อหมูกรอบไม่ได้ทำเป็นอ๋อครับครับ
แล้วแบบโบราณนะ ครับ เราเนี่ยนะ
เฮียมากินร้านนี้นานแค่ไหนแล้วครับ
อันนี้
อ่า
มาแล้วเนาะเฮียนะ
ก็นานแล้ว
ลูกน้องแนะนำมา
หลายปีแล้วใช่ไหม อ๋อ คือถ้าใครที่ติดตามเพจดังๆต่างๆอยู่เนี่ย ร้านเฮียก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บ แล้วก็อาหารตามสั่งเนาะ
ไม่
อยู่เป็นก๋วยจั๊บอย่างเดียวเลย
เกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเย็นตาโฟเกาเหลา
อ่า
ข้างในข้าวเปล่าอะไร
ครับจะอยู่
ในวัดเนิน
บริเวณต้นโพในวัดเนินสุทธาวาส ชลบุรีนะครับ
ชลบุรี
จะเป็นร้านดัง
ลองไปชิมดู
ต้องมาเร็วหน่อยอ่ะบางทีก็ หมด ครับ ช่วงนี้ก็นั่งได้ปกติแล้วใช่ไหมครับผม ร้านเนี่ยจะปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ หยุดไปใช้เงิน1 วัน <laughs>
วันครอบครัววันอาทิตย์
คนเขาก็ไปรีวิวหลายที่นะ
ใช่ครับผมเห็นจากในเพจเยอะลูกสาวก็ไปทานอยู่ครับแต่ผมมีปัญหาเรื่องแพ้อาหารนี่ครับผมก็เลยไม่ค่อยได้
ไอ้พวกอะไรทะเลอะไร
คือแพ้เกือบจะทุกอย่างเนี่ย ทั้งเกลือทั้งอาหารทะเลทั้งทุกวันที่ผมกินเกลือสินเธาว์อยู่ เพราะเกลือสินเธาว์มันจะไม่ได้ทำมาจากทะเลเนาะ
ตอนนี้เป็นสามบ้านเลย เนี่ยไอ้ชุดหลังนี่รวมกันเลย
หอยนางรม2แล้วก็ปูม้า1เนาะ
หมดยังครับ
ยังจ้ะ
โอ้สั่งชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เดี๋ยวแบบ เหนียวแน่นนะเฮียหนูไปขายในซอยก็ตามหนูไปนะ ขายในซอยอยู่ภาคนะ อุ้ย ปูตัวใหญ่มาก ปูแพงมาก
วันนี้ได้กี่ตัวครับ
วันนี้ได้ตัวครึ่งนะพี่ โล280 วันนี้
ความสดของเนื้อปูนะครับ ซึ่งความสดเนี่ยบอกได้เลยว่า ถ้าจะเอาสดกว่านี้แนะนำให้ลงไปงมในทะเลเองนะครับ หยอกหยอก <laughs> คือพี่กุ้งเนี่ยเขาจะเลือกปูเก่ง
อยู่แบบ
ถ้าใครสังเกตดู ช่วงเช้าๆเนี่ยจะมีแม่ค้าตัวเล็กๆเดินวนอยู่แถวตลาดนะครับ
ซื้อของจนเขาเบื่อที่หน้าน่ะ อันนี้ก็ไม่เอา อันนู้นก็ไม่เอา อันนั้นก็ไม่เอาอ่ะ
ในนู่นเนาะ
ใช่
คือยอมเสียเวลาเพื่อลูกค้าเนาะได้ทาน
ใช่
แพงไม่ว่าแต่แบบว่าได้กิน
ของดีครับ
ของเราต้องเน้นคุณภาพ
ของดีไงเราไม่ได้ขายวันนี้วันเดียวเนาะ เราใส่ขายนานๆ
ครับ คือจะขายอีก2 วันแล้วจะหนีกลับบ้านแล้วไม่ยอม
ถ้ากลับบ้านไม่ลงมาแล้วพี่บอกเลยเกษียณเลย
<laughs>
วางมือ แม่ไม่ให้ลงมาแล้วกลับบ้าน
ปรับตัวเลย
<laughs> ใช่ลูกค้าที่แบบให้กำลังใจ อย่าเพิ่งสู้กันก่อนหนม
สู้กันต่อไป
สู้กันก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไปก็สงสารลูกค้าอีกเนาะ
โอ้ยแบบมาวันแรกบอก
บางคนก็กินกันมานานแล้ว
บางคนแบบตั้งใจมาซื้อนิดเดียวอะแต่พอแบบนั่นปุ๊บซื้อใหญ่เลย วันแรกอะขายชั่วโมงเดียวหมดอะพี่
อืม
คือแบบสงสารแม่ค้าคือ ถ้าหนูขายเงียบหนูก็ไม่เห็นกำไรมันก็อยู่ไม่ได้อะพี่มันต้องขายมากเพราะว่าไงแล้ว2
ครับ
ทุ่มก็ต้องเก็บกลับแล้วไง
ครับ
แล้วถ้าหนูขายยอดหายไปครึ่งอะหนูอยู่ไม่ได้ไงพี่
ครับ
80ก็จริงแต่ลองไปดูของราคาของอะมันอยู่ไม่ได้
คือบางท่านอาจจะมาบอกว่าแม่ค้าขายแพงแต่ถ้าเป็นคนที่ทำอาหารหรือขายอาหารอยู่จะมองออกเลยนะครับว่าวัตถุดิบ ของเขาเนี่ยเน้นคุณภาพจริงราคาก็เลยต้องถูกนิดนึงเนาะ เพราะว่าพี่กุ้งก็จะขายแบบ ยืนพื้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตามวัตถุดิบ แล้วก็จะมีลูกค้าเขาเฉพาะกลุ่มเนาะพี่กุ้งนะ คือไม่ใช่ว่าแม่ค้าไม่อยากขายถูกนะครับแต่ต้องขายตามวัตถุดิบไง
ปูม้าปกติอะ ให้2 ตัวตอนนั้นอะโลประมาณ220แต่ตอนนี้ขึ้นมา280
โอ้
ตัวครึ่งก็ไม่แพงแล้วพี่เพราะว่าปูมัน7
ครับ
ตัวโล8 ตัวโลมันเป็นปูไซส์หนึ่งอะ
แม่ค้าจะคำนวณมาแล้วเนาะ
ใช่หนูไม่เอาเปรียบลูกค้าหรอกบอกตรงหนูสงสารลูกค้า
ครับ
หนูก็สงสารคนกินนะ
นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดเผยความในใจของแม่ค้าเลย
หนูแบบหนูก็สงสารคนกินหนูได้แบบไม่บางทีแบบ ขายบอกใส่ตัวเดียวพอโอ้โหหนูแบบลงไปอะ ซื้อของแล้วแบบโอ๊ย
แล้วก็ปูสดๆเนี่ยมันอร่อยจริงถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยทานแต่ปูฟรีซเดี๋ยวลองมาทานดูนะครับครั้งเดียวติดใจแน่นอนเนาะ
เมียกินประจำมาหนู อันนี้ก็ต้องให้เขาลองนะบางทีแบบหนูก็ไม่รู้นะ
ยังมีอีกไหมครับ
เรา
ยังมีอีกไหมครับกุ้ง
อะไรนะ
ยังมีอีกไหม
มีอีกมีไข่นางรมอีกถุงนึง เมียซื้อเยอะ
ยอด
เขาจะซื้อหลายอย่างมากเวลาเขามาที่ซื้อฝากหลายบ้านอ่ะ
อ๋อ
ไข่นางรมอีกถุงนึงก็หมดแล้วค่ะ เมื่อเช้าเฮียโล28อ่ะ ไม่มีอ่ะ มันไม่มีไซส์เล็กกว่านี้เอาก็ต้องเอาอ่ะ ถ้าเอาถูกกว่านี้มันก็ไม่สดอ่ะ ก็ต้องเอา ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ยวนยวนกันไป แต่ท้อใจนะพี่ออกมาขายของมาท้อใจลูกค้าก็ยังไม่มาแล้วก็ของมันแพงขึ้นเนาะ
แม่ค้าก็ต้องลุ้นนะ ว่าวันนี้
คือถามว่า มันไม่ ขายได้น้อยมันก็ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยแล้วพี่เนาะยอดมันหายปกติเราต้องอาศัยขายเอามากเพราะว่าไง เอาหลายๆถ้วยยอดเยอะๆเงี้ยมันถึงจะเห็นกำไรไง ถ้าขายเงียบเราก็อยู่ไม่ได้ไง ขาย80ก็จริงแต่หนูไม่ได้ได้เยอะหรอกพี่เอ้ย
ใครอยากจะมา พูดคุยกับพี่กุ้งก็ มาได้เลยนะครับขายทุกวัน จะหยุดทุกวันพุธ ยูเทิร์นแรก ถ้าเรามาจากฝั่ง
บางทีถ้าไม่ได้อยู่ยูเทิร์นเนี้ยถ้าร้านค้าเยอะหนูก็ขยับมาอีกให้มอง
หน้าศาลากลางนะครับ
หลังคารถเอาที่ถึง
ก็คือหลังคาสีชมพูกระติกสีเขียว สังเกตไว้นะครับ แล้วก็แม่ค้าตัวเล็กๆส่วนมากจะใส่แต่สีชมพูมาด้วย
ให้ลูกค้าจำได้ อันนี้ครบแล้วจ้ะ
ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับใครอยากทานยำแบบดั้งเดิมยำแบบโบราณที่จะ เน้น ยำสไตล์แท้ๆเปรี้ยว
อันนี้นะเฮียเนาะรวมอันนี้เนาะ
สามถุง
เดี๋ยวหนูเอาหอมเจียวให้
หวานเนี่ยจะเล็กน้อยเพราะว่าพี่กุ้ง บางคนเขาไม่ทานหวานเนี่ยเขาก็จะสั่งใส่แต่ชูรสอย่างเดียวเนาะ
ไม่ทานหวานก็ชูรสน้ำปลามะนาวก็ยำสดให้นะ
ครับ
ยำสดยำแบบ ยำใหม่ๆเลยอ่ะเพราะว่าน้ำยำหนูก็มีรสหวานเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ ถ้าลมแรงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้โอ้ดีมากเย็น บรรยากาศดีเลยครับ
มันมีพายุเข้าถึงวันอะไรอะ26หรืออะไรไม่รู้ หอมเจียวแยกถุงไหมเฮียหรือรวมไปเลย
เอาไปถุงเดียวก็ได้
อันนี้บ้านเดียวนะ
วันนี้ถือว่ามาได้ถูกจังหวะครับ วันก่อน ไปกับปอมา
มาไม่ได้พี่ลูกค้ามาค่ำวันนั้น
ลูกค้าออกดึกแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ อันนี้แยก3 ถุงอะนะ
อ่า
วันอาทิตย์รถเยอะแล้วลูกค้าบางคนเขาจอดซื้อของกันไม่ได้เขาก็เลือกที่จะไม่มาแล้วก็เขาก็เลือกที่จะมาตอนค่ำ
ทั้งหมดกี่ถุงครับเนี่ย
ทั้งหมด
6 ถุง
6 ถุง
เจ้าเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านใครอยากทานร้านเด่นร้านดังก็ วัดเนินสุทธาวาสนะครับ กับร้านก๋วยจั๊บใต้ต้นโพนะครับ
ล่มโพ
ใต้ร่มโพนะฮะ
ชื่อร้านล่มโพ
ครับ ซึ่งเป็นร้านที่
ขายมานานแล้วเนี่ยบอกขายมาแบบ
มีเพจดังๆมารีวิวเยอะนะครับ
30 ปีใช่ไหมเนี่ย
ทั้งหมด
โอ้ย1 2 3
80หมดเลยนะ
5
450
จ้ะ450ขอบคุณนะคะเฮียอย่างน้อยฝนตกก็ได้ค่าอันนี้นะค่าน้ำมันรถ <laughs> ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวผมไปครับเฮีย โอเค คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่กุ้ง
ค่ะ